ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผมผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
ช็อตหวานแอฟทักษอรหัวพิงแก้มนนกุลแจ็คเก็ตยีนคู่ก็มาเพื่อนๆดาราแห่แซวสนั่นทำเอาแฟนคลับกองเชียร์นะคะต่างกรี๊ดกันทั่วหน้าหลังได้ยินคำตอบจากหนุ่มนนกุลหรือว่าชานนท์สันตินธรกุลที่ออกมาเปิดใจพูดถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรซึ่งนนกุลนะคะก็ได้ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคุยกับแอฟคนเดียวแล้วก็เป็นฝ่ายจีบก่อนและยิ่งได้คุยยิ่งรู้สึกชอบแม้ว่าสถานะตอนนี้จะยังไม่ใช่แฟนแต่ถ้าหากได้ขอเป็นแฟนเมื่อไหร่ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอนแม้ในโซเชียลนะคะจะมีชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะดราม่าใน ไอ จี ส่วนตัวของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะแต่เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์เชียร์แบบไม่พักหลังพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์นะคะออกมายอมรับแบบแมนๆนะคะว่าจีบพี่แอฟแล้วก็เป็นคนเดียวที่คุยแล้วก็ทำเอาแฟนคลับนะคะแห่กรี๊ดกันหนักมากเมื่อมีภาพนนกุลนะคะโผล่แนบชิดแอฟทักษอรในปาร์ตี้วันเกิดคนสนิทสุขสันต์วันเกิดปีที่ สี่สิบสาม ของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรช่วงนี้นอกจากดวงเรื่องการงานจะปังไม่มีเปลี่ยนเรื่องความรักก็ไม่แพ้กันทำเอาหลายคนเนี่ยแห่เชียร์ยิ่งกว่าที่เคยในวันเกิดของแอฟทักษอรนะคะก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์นะคะได้โพสต์รูปคู่ลงใน ไอ จี พร้อมคำอวยพรระบุว่า Happy Birthday ครับแล้วก็แท็กพี่แอฟทักษอรทำเอาหลายคนเนี่ยแห่ถามเรื่องสถานะหัวใจจนเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะนนกุลเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกำลังคุยกันอยู่ลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์คำว่าแฟนติดจรวดยันภรรยาและล่าสุดนะคะปรากฏภาพชวนฟินไม่ใช่น้อยเมื่อคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคนสนิทอย่างดีเจเป้คิรินพุทธพุทธิชัยจุ๋ยวรัทยาที่จัดปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้พร้อมระบุข้อความว่า birthday กันทุกปีปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วย happy อบอุ่นหัวเราะกันทั้งคืนจนเหนื่อยเช่นเคยขอบคุณนะคะรักบ้านนี้ที่สุดค่ะซึ่งในเฟรมนะคะก็มีนนกุลชานนท์อยู่ด้วยงานนี้เนี่ยแฟนคลับตาดีโฟกัสแจ็คเก็ตยีนของทั้งคู่นะคะแหมแหมก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าตั้งใจใส่เสื้อคู่กันหรือเปล่านะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีภาพที่แฟนคลับเนี่ยโพสใน ไอ จี ช็อตเด็ดโมเมนต์ที่แอฟทักษอรพิงนนกุลชานนท์นะคะหัวเกยแก้มกันเบาๆน่ารักที่สุดในสามโลกเรียกว่าเป็นวันเกิดที่สุดแสนจะพิเศษกว่าปีอื่นๆค่ะนอกจากน้องปีใหม่นะคะที่มาแจกความน่ารักสดใสแล้วปีนี้เนี่ยมีสมาชิกมาเพิ่มก็คือน้องพีเจและก็หนุ่มคนพิเศษอย่างนนกุลที่ทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นภาพแล้วได้แต่กรี๊ดไม่ใช่น้อยหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนพ้องคนบันเทิงนะคะเข้ามากดหัวใจรัวๆเช่นคุณแม่กุ๊บกิ๊บดีเจต้นหอมที่เข้ามาส่งหัวใจสีแดงนะคะรวมถึงคุณเติ้ลรู้โรครู้ที่เข้ามาแซวว่า ไม่ใช่แค่หนุ่มน้อยพีเจหรือเปล่าคะแหมแหมแหมงานนี้เนี่ยเติ้ลรู้มีหรือที่โลกจะไม่รู้ค่ะ และงานนี้นะคะดีเจต้นหอมเนี่ยก็อดมาแซวกลับไม่ได้นะคะว่าพี่เติ้ลแซวแล้วค่ะคุณแอฟทักษอรรวมถึงคุณบุ๊กโกะเนี่ยค่ะที่เข้ามาแซวว่าน่ารักค่ะแม่แอฟนะคะก็เข้ามา reply กลับว่าน่ารักเหมือนคนเม้นค่ะและแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์มากมายอาทิเช่นคุณครูคะมีคนใส่เสื้อยีนคู่กันค่ะแล้วก็มีคนเข้ามา reply กลับว่าอุ๊ยไปคาเฟ่มาด้วยกันหรือเปล่ารูปในไอจีนนท์น่ะทำหน้าอ้อนเชียววันนี้ครูอารมณ์ดีจะไม่ตีนะคะแต่หนูสองคนเนี่ยต้องแต่งงานกันเร็วๆนะครูจะรอไม่ไหวแล้วเขินชัดเจนค่ะคนของใจเห็นเพื่อนดาราอวยพรในรายการสามแซ่บใช่เลยแอฟกำลังมีความรักแน่ๆพอรู้ว่าเป็นน้องนนท์ เอฟ ซี ก็ดีใจเพราะน่ารักทั้งคู่ใช่เลยดีต่อใจจุงน่ารักมากๆใช่ใช่เชียร์เชียร์แต่งงานพรุ่งนี้เลยได้ไหมชานนท์หวานร้อยของแม่แอฟน่ารักที่สุดงุ้ยชานมไข่มุกหวาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังแพ้ความเสื้อคู่นั้นดีต่อใจมากค่ะมีแต่ความรักและก็พลังบวกล้นๆเป็นภาพที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขสุดๆเลยค่ะเป็นกำลังใจให้แอฟแล้วก็นนท์เสมอ แม้จะมีดราม่านะคะแต่ก็มีคนไม่น้อยที่เข้าไปคอมเมนต์ช่วยกันปกป้องนะคะพร้อมกับบอกว่าเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่และก็จะ support คู่นี้ตลอดไปหากเรานะคะย้อนคำสัมภาษณ์ของมามีแอฟนะคะที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงความรักในวัยนี้ของมามีแอฟนะคะหน้าตาเป็นยังไงและอายุที่น้อยกว่าไม่มีผลต่อการตัดสินใจไหมเมื่อครั้งที่ไปออกรายการแชร์ทูแชร์ทาง The Standard Pop นะคะซึ่งช่วงหนึ่งของรายการนะคะมามีแอฟเนี่ยเปิดใจว่าเคยถูกด้อยค่าเพราะว่ามีตำหนิอย่ามีลูกแต่รู้ไหมว่ามีคนให้คุณค่ากับเจ้าก้อนตำหนินี้แล้วมันก็มีอยู่จริงพร้อมเผยสถานะหัวใจเป็นรูปยิ้มสไมลี่เล่าทุกเรื่องกับน้องปีใหม่เพราะว่าเป็นคนสำคัญแต่ว่าไม่เกินขอบเขตที่เด็กควรรับรู้จากโมเมนต์ล่าสุดนะคะภาพครอบครัวที่มีนนกุลร่วมเฟรมนั้นแสดงให้เห็นว่านนกุลเนี่ยคือคนพิเศษที่จะเข้ามาเติมเต็มทำให้หัวใจเป็นรูปสไมลี่แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะพิธีกรเนี่ยถามว่าสุดท้ายความรักมันชนะมันมีแอมนะคะพูดขึ้นว่าเป็นประโยคที่ cliché หรือว่าสำนวนจำเจมากๆเลยกับความรักชนะทุกสิ่งแต่แน่นอนว่ามันจะไม่ง่ายแบบนั้นในทุกๆอย่างไม่ว่าจะบทบาทในละครหรือว่าชีวิตจริงมันไม่สบายตัวแบบนั้นแต่สุดท้ายไม่ว่าจะรูปแบบไหนไม่ว่าจะอายุเพศแอฟว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับคนสองคนพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามที่มันจะเป็นประเด็นจากภายนอกเข้ามาจากประโยคที่หมามีแอฟนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้นี่เนี่ยจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้หมามีแอฟเนี่ยคิดมาตลอดว่าถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่นอนแต่หมามีแอฟนะคะเลือกที่จะคิดบวกเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกคนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราและเรามีความสุขในแต่ละวันที่ดีที่สุดบางทีเราก็ควรหัดยินดีกับเรื่องของคนอื่นเขาบ้างคิดดีพูดดีและสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาเราเองค่ะท้ายนี้นะคะก็ยินดีกับมามีแอฟและก็นนกุลอีกครั้งนะคะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ